สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับทิพย์เกษรค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำ random กันนะคะ กับหัวข้อที่ว่าความสัมพันธ์นี้กำลังจะได้รับความชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน กำลังจะได้รับความชัดเจน ก็ต้องไปดูพลังงานความรักระหว่างคุณกับเขาในปัจจุบันนี้นะคะว่าตรงกับคุณไหม ถ้าตรงเนี่ยแน่นอนค่ะ เร็วๆนี้ความสัมพันธ์นี้จะมีความชัดเจนและจะเป็นที่น่าพอใจสำหรับคุณมากๆ ไปดูกันว่า ปัจจุบันนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไร ถ้าตรงนะ ถ้าตรงกับคุณก็แปลว่า เร็วๆนี้ความสัมพันธ์นี้จะถูกยกระดับนะคะ ให้เกิดความชัดเจนค่ะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ได้ไพ่ The Tower ค่ะ 9ถ้วย ไพ่ The Empress ไพ่ Judgment ไพ่9ดาบ ไพ่ Death โอ้10ดาบ The World นะคะ10ดาบ The World แล้วก็2ดาบ10ดาบ The World แล้วก็2ดาบ ได้ไพ่ The Emperor ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ The Lovers ได้ไพ่3ถ้วยค่ะ9เหรียญ ใต้สำรับของเรานะคะเป็นไพ่2เหรียญ Page of Cup ความสัมพันธ์ระหว่างคุณนะคะบอกได้เลยนะคะว่ารักรักเลิกเลิก มาหลายรอบแล้ว แล้วก็ มีใครคนหนึ่งนะคะคือมันเหมือนกับว่าเอาจริงๆก็ไม่ใช่ใครคนหนึ่งนะระหว่างคุณและเขานี่แหละเหมือนกับว่าก็ประคับประคองนะประคับประคองอยู่เหมือนมันจะพังเหมือนจะมันจะไปกันไม่ไหวมันจะไปกันไม่รอดหลายๆครั้งแล้วแต่ด้วยความที่ว่าThe Lover ขึ้นมาเนี่ยลึกๆในใจของคุณและเขาเนี่ยรักกันมากๆอะไรที่มันจะพังพินาศนะคะก็เหมือนกับว่า พยายามประคับประคองมันมาแล้วก็ดูเหมือนกับว่า9ถ้วยนะ พยายามที่จะประคองความสัมพันธ์นี้ให้อยู่ในจุดที่ดีที่สุด balance ที่สุด สมดุลที่สุด เท่าที่คุณสองคนจะทำได้ ไพ่ The Empress และไพ่ The Emperor ขึ้นมาตรงกันเลย เหมือนกับว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มัน อาจจะเป็นคือไพ่ The Empress ได้หันหน้ามาทางนี้ ไพ่จักรพรรดิเนี่ยหันหน้ามาทางนี้ มองว่าเป็นในเรื่องของทัศนคติ ทั้งๆที่รักกันมากๆ แต่ทำไมทัศนคติความคิดเห็น อะไรต่างๆเนี่ยทำไมมันถึงไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันเลย ทะเลาะกันตลอด มันคือปัญหา มันคืออุปสรรคใหญ่ระหว่างคุณทั้งสองคนเลย คือจะมองว่า ไอ้ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยมีประเด็นของมือที่3เข้ามาไหมอะในไพ่เนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับมือที่3นะ ไม่ได้เกี่ยวกับมือที่3แต่ว่าเราอาจจะไปขยายไพ่ให้ต่อนะคะ อีกสักนิดนึง แต่กำลังจะบอกว่ามันเหมือนกับ โชคชะตาน่ะส่งให้คุณและเขามาเนี่ยเพื่อที่จะเป็นหยินหยางมากกว่า แต่บางทีคุณและเขาอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้ คุณก็จะเอาความคิดของคุณ เขาก็จะเอาความคิดของเขา แต่จริงๆแล้วทั้งคุณและเขาเนี่ยมีข้อดีอะไรบางอย่างที่จะมาแบบ เป็นหยินหยาง คือเข้ากันได้นำความแตกต่างในความคิดเนี่ย มาสามัคคี มาแบบลองมาหล่อหลอมกันดูซิ ว่ามันจะมีทิศทางยังไง มันจะมีตรงกลางยังไง ซึ่งมันดีและดีเนี่ยมารวมกันเนี่ยมันก็ยิ่งดี แต่คุณและเขาเหมือนกับว่ายังมีอีโก้ยึดติดในความคิดของตัวเอง แล้วก็ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของกันและกัน ถ้าคุณและเขาเปลี่ยน energy มาแบบเรียกว่า รักใคร่สามัคคีกันนะ ยอมรับในความคิดเห็นของกันและกัน แล้วก็ลองเอามาหล่อรวมกัน ลองเอามาแบบ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ย โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าไพ่ขยายขึ้นมาเนี่ย 9 เหรียญขึ้นมาเนี่ย แล้วไพ่ The Lover ขึ้นมาเนี่ย โอ้โห คุณทั้งสองคนจะมีแต่ความเรียกว่าประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวย แต่บ่อยครั้งที่อีโก้ บ่อยครั้งที่คนบาง ไม่ว่าคุณหรือเขาเนี่ยอยากจะกดคนนึงให้ต่ำลงอ่ะ อยากจะกดคนนึงให้มันดูแบบ เฮ้ย ฉันต้อง ความคิดของฉันมันต้องยิ่งใหญ่กว่า แล้วก็พยายามที่จะกดอีกฝ่ายนึงเนี่ยให้ยอมรับ ซึ่งบางครั้งมันก็ได้ และบางครั้งมันก็ไม่ได้นะคะ มันไม่มีใครยอมใครเนี่ย คือต้องบอกว่าได้ตลอดไปนะคะ และหลายๆครั้งเนี่ย ตรงเนี้ยทำให้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจบกันไป พอจบกันไปแต่มันก็จบไม่นานนะ พอจบไม่นานนะคะ ก็มีการกลับมาขอโทษกัน มันเหมือนกับก็รู้แหละว่า เขาก็ผิดเราก็ผิด กลับมาขอโทษกัน กลับมาให้โอกาสกันทุกครั้งเลย แต่อุปสรรคตรงเนี้ย ตรงอีโก้ตรงเนี้ย ตรงเรื่องเนี้ย มันไม่ลงตัวสักที พอมาขอโทษกัน ดีกันได้สักพักหนึ่งเอาอีกแล้ว ก็มีเรื่องให้ทะเลาะกัน มีเรื่องให้จบกันบล็อกกันอีกละ ทำไมมันถึงปรับตัวตรงนี้ไม่ได้ ปรับตรงนี้ไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอยู่ห่างไกลกันก็ได้ดูเวอร์เนาะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนอยู่แดนไกล พออยู่ห่างไกลกันปุ๊บ คุณก็คิดไปแบบนั้น เขาก็คิดไปแบบนี้ เพราะบางทีมันไม่ได้อยู่ในสายตาของกันและกันเป็นไปได้ แต่เวลาที่คุณและเขาเนี่ยมาเจอกันกำหนดเขาเดินทางมาหาคุณ คุณเดินทางไปหาเขา เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยทำไมรักกันชื่นมื่นทำไมรู้สึกเข้าอกเข้าใจกันดีทำไมคือมันดีดีแล้วก็มีความสุขมากๆ แต่พอห่างกันปุ๊บ เอาอีกละ ความคิดเห็นเริ่มไม่ตรงกัน เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มอะไรนะ เริ่ม ประชดประชัน เริ่มนั่นเริ่มนี่ ไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันอีกแล้ว มันทำให้ นี่แหละค่ะการติดต่อสื่อสารเวลาที่อยู่ห่างไกลกันเนี่ย มันเป็นอุปสรรคสำหรับคุณและเขา ทั้งที่ใจนะคะ รักกันมากเหลือเกินนะคะ 3ถ้วย The Lover โอ้โห เวลาเจอกันนะ โอ้โห รักกันมาก ไปดื่มกัน ไปฉลองกัน ไปไหนต่อไหนกันที่แบบว่าแฮปปี้แล้วก็มีความสุขมากๆ จริงๆ มันเหมือนที่จริงแล้ว2เหรียญเนี่ย มันก็เหมือน energy ของหยินหยางแหละ เพียงแต่ว่าหยินหยาง <laughs> เวลามันอยู่ห่างไกลกัน มันก็ยังไงดีอะ มันก็ไม่ยอมกันอะมันก็ไม่ยอมกันอะมันไม่เหมือนเวลาที่อยู่ด้วยกันอะคือมันเป็น energy ของคนไกลกันที่พยายามจะเอาชนะทางความคิดแล้วก็ความรู้สึก เช่นพูดประชดประชันกันนู่นนี่นั่นจนบางทีก็ ทะเลาะกันแบบนี้ค่ะ มันเป็น energy นี้นะ ระหว่างคุณและเขานะคะ มันเป็นอะไรใหม่ๆที่คุณและเขาจะต้องแบบปรับตัวแล้วก็เรียนรู้กันด้วยนะ ตรงจุดตรงนี้ ไปดูกันต่อสักนิดหนึ่งว่า มีอะไรมากกว่านี้ไหมในความสัมพันธ์นี้ ที่ มันทะเลาะกันแล้วก็ไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกอะไร ราชินีเหรียญ คุณและเขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรหรือราศีเมษหรือว่าราศีมิถุน แล้วก็ธาตุลมได้นะคะธาตุน้ำ แล้วก็ไพ่10ถ้วย ราชาเหรียญนะคะ 5ไม้เท้าตีกันตลอดเป็นอะไร แล้วก็จะเป็น2ดาบ จริงๆในความสัมพันธ์เนี้ย ยืนยันได้เลยว่า ความไม่ชัดเจนที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องของความคิดเป็นเรื่องของการทะเลาะเป็นเรื่องของอีโก้ คุณและเขาเนี่ยมีพลังงานที่ เท่าเทียมกันคุณก็ มันเหมือนกับ The Empress และจักรพรรดิกับจักรพรรดิเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ คู่กันและเท่าเทียมกันด้วยและยิ่งฐานะทางการเงินทางการงานเหมือนกันเลยราชินีเหรียญและราชาเหรียญ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเท่ากัน อะไรที่มันเท่ากันแล้วเนี่ย มันก็เหมือนอีโก้ ฉันก็ทำของฉันประสบความสำเร็จ เขาก็ทำของเขาประสบความสำเร็จ ทีนี้จะให้มายอมรับในความคิดเห็นของกันและกันเนี่ยไม่ได้ พอมาพูดถึงเรื่องตรงนี้ เรื่องงาน เรื่องนู้น เรื่องนี้ เรื่องความคิดเห็นเนี่ย มันขัดแย้งกัน มันทะเลาะกันทุกทีเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า คุณกับเขาเป็นรักแบบจิตวิญญาณอะเป็นคู่รักเหมือนจิตวิญญาณเดียวกันอะเป็นตัวตนของกันและกัน มันเหมือนแยกร่างออกมา แล้วมาทะเลาะกันเอง ร่างนี้ก็โอ้โหสมบูรณ์แบบทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ อีกร่างหนึ่งก็ทำอะไรก็สมบูรณ์แบบแล้วก็ประสบความสำเร็จ ทีนี้พอสองร่างมาเจอกันเนี่ย ก็จะให้อีกร่างหนึ่งยอมรับอีกร่างหนึ่งเนี่ย เฮ้ยมันก็ไม่ได้ มันยอมกันไม่ได้ แต่ถ้าคุณทั้งสองคนอยู่ด้วยกันประกบกันเลยอะประกบกันเลย ก็มันแปลกไหมมันเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดหยินหยางพอมันมารวมตัวกันปุ๊บ มันกลายเป็นความรักความอบอุ่น มันกลายเป็นอะไรที่มุ้งมิ้ง ที่มันหวานชื่นที่มันน่ารักอะประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นระหว่างคุณกับเขาเนี่ยก็เปรียบเสมือนตัวตนจิตวิญญาณซึ่งกันและกันนั่นเองไปดูกันนะคะว่า ความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนมากขึ้นจะเป็นอย่างไร จะชัดเจนแล้วล่ะ จะชัดเจนแล้วยังไงต่อนะคะ ไพ่ The Magician ค่ะ ไพ่ Justice 8 เหรียญ ว้าว 4 ไม้เท้านะคะ ง่ายมากเลย ทำไมถึงชัดเจน 1 ดาบ ก็เพราะว่าคุณทั้งสองคน หรืออาจจะตัวเขานี่แหละ รู้ว่าอยู่ห่างไกลกันแล้วคือความสัมพันธ์เนี่ยรู้ถึงปัญหา รู้ถึง การแก้ไขรู้ทุกสิ่งอย่างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่อยู่ห่างไกลกันแล้วเกิดความ จริงๆแล้วลึกๆเนี่ยมันก็เกิดความไม่ไว้วางใจเกิดอะไรก็แล้วแต่ประชดประชันนู่นนี่นั่นแต่สิ่งหนึ่งที่อยู่ในนั้นก็คือ มันเป็นคำถามเชิงแบบกดดันนิดๆว่า ถ้าเกิดไม่อยากให้มีปัญหานี้ขึ้นเนี่ย เราก็แต่งงานกันสิเราก็มาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันสิ ทุกอย่างปัญหานี้จบหมดเลยคือมันเหมือนกับว่า อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ที่ป่วนให้ทะเลาะกันเวลาอยู่ห่างไกลกันเพราะว่า อันนี้รู้เลยว่า คือเป้าหมายเนี่ยคือต้องการการแต่งงานต้องการการ มาอยู่ด้วยกันทุกวันไม่ได้อยากที่จะอยู่ห่างไกลกันอันนี้รู้เลยมันเป็นอะไรที่น่ารักนะจริงๆคือต้องบอกอย่างนี้ มันเหมือนกับแต่ละคนเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเป้าหมายของปัญหานี้คืออะไร จุดหมายของปัญหานี้การแก้ไขปัญหานี้คืออะไร ไม่อย่างนั้นก็คงไม่ประคับประคองกันมาถึงขนาดนี้ถูกไหมคะ ต่างคนต่างเป็น The Magician อะรู้อยู่แล้วว่าฉลาดกันอยู่แล้วว่าแต่ใครจะเป็นคนลดอีโก้ลงมาที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้อ่ะก็มองว่าถ้าไม่ใช่คุณก็ต้องเป็นเขานั่นแหละ มันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่พูดเรื่องราวของการแต่งงาน การมั่นหมาย การจดทะเบียนสมรสกัน อะไรก็แล้วแต่ที่มันให้ถูกต้อง ให้ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย 8เหรียญก็เลยออกมาบอกว่า อ่ะไม่ว่าจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่พยายามที่จะ ลดอีโก้ตัวเองลงมา แล้วก็บอกว่าโอเค สี่ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย เราแต่งงานกันเถอะ มันเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์ที่มันจะถูกชัดเจนขึ้นเนี่ยก็คือการขอ แต่งงานนั่นเอง การได้แต่งงาน การได้เริ่มต้น การได้ใช้ชีวิต การได้อยู่ด้วยกันสักที จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน ต่างคนก็ต่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าก็บอกแล้วใช่ไหมว่า ถ้าคุณทั้งสองคนเนี่ยเหมือนกับ อ่ะ อยู่ใกล้กัน อยู่รวมกันเนี่ย มันจะเป็นพลังงานที่แข็งแกร่งมากๆ เพราะคุณและเขาเนี่ยรักกันมาก เพราะฉะนั้นความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันคือในเรื่องของการแต่งงานนะคะ การแต่งงาน การใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนั่นเองค่ะ ไปดูความรักระหว่างคุณกับเขานะคะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย ความรักมันเป็นยังไงนะคะ หวานชื่นแค่ไหนอะไรยังไง ตอบคำถามให้คุณแล้วนะว่า แน่นอนค่ะ คุณและเขาจะจบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการแต่งงาน เพราะรู้อยู่แล้วว่าเวลาอยู่ห่างไกลเนี่ยโอ้โหทะเลาะกันเป็นบ้าเป็นหลัง <laughs> 9ไม้เท้าค่ะ โอ้ The Devil นะคะ หลงไหลกันและกันมากนะ Knight of Chalice แล้วก็จะเป็นไพ่ Knight of Swords แล้วก็จะเป็นไพ่1ถ้วยค่ะ เชื่อไหมว่าเวลาที่คุณอยู่กับด้วยกันเนี่ยอ่ะ energy นะ แนวโน้มนะ คุณจะรวมเขาเรียกว่ารวมพลังกัน สร้างผลงาน สร้างสิ่งดีๆ สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในธุรกิจการงาน คุณและเขาอยู่ในสายตาซึ่งกันและกันนะ ไม่ไปไหนแล้วนะ ไม่ต้องอยู่ห่างไกลกันแล้วนะ ไม่ต้องหวาดระแวง คุณอยู่ในสายตาเขา เขาอยู่ในสายตาคุณ เห็นไหมว่าไม่มีไพ่ทะเลาะเลย มีแต่ไพ่ต่างคนต่างทำหน้าที่ต่างคนต่างทำ ถึงจะเป็นคนหัวดื้อ ถึงจะเป็นคนมั่นใจในตัวเองของกันและกัน แต่ก็รู้สึกว่า เอ้ย ต่างคนต่างทำงานหรือคิดงานร่วมกันเนี่ย เวลาได้อยู่ด้วยกันเนี่ย มันไม่มีสิ่งใดต้องมาประชดกัน มันจะร่วม แบบความคิด มันจะร่วมไอเดียแบบ มันเป็นความสุขอะ หนึ่งถ้วยนะ มันคือความสุข มันคือหนึ่งเดียว มันคือพลังงานที่เหนียวแน่น แปลกไหม ไม่แปลกหรอกเนาะ คนเราก็เวลาอยู่ห่างกันมันก็มีความหวาดระแวงเพราะรักกันมาก มันก็ต้องกลัวนะ กลัวคิดมโนไปเอง มันเป็นเรื่องธรรมดาปรุงแต่งไป แล้วก็มานั่งทะเลาะกัน มานั่งประชดประชันกัน อ่ะ ขออีก 5 ใบนะคะ กับ Energy ความรักระหว่างคุณและเขา King of Cups มีใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นชาวมังกรก็ได้นะ ราศีมังกรขึ้นมา อัศวินไม้ค่ะ สี่เหรียญ โอ้ เมื่ออยู่ด้วยกันนะ มีไพ่5ดาบ แต่ความหมายเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แล้วก็ได้ไพ่7ไม้เท้านะคะ เวลาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย ความรักเนี่ยมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจริงๆนะ คุณและเขาเนี่ยมอบแต่ความรู้สึกดีๆ ไปไหนไปกัน ลุยด้วยกัน ฝ่าฟันด้วยกัน ทำอะไรด้วยกัน เอาชนะอุปสรรคด้วยกัน ใครเข้ามาแทรกแซงคือปกป้องกันและกัน สี่เหรียญคืออะไรรู้ไหมคะ เหมือนกับว่าเวลาที่ทำอะไรด้วยกันอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย มันจะดึงดูดเงิน ดึงดูดทอง พากันร่ำพากันรวย มันเหมือนเป็นคู่ twin flame เป็นคู่แบบเหมือนกับ จริงๆคุณและเขาว่ามันก็มีความเท่าเทียมกัน มีความเพียบพร้อม มีความสมบูรณ์แบบแล้วล่ะ แต่พอมาอยู่ด้วยกันเนี่ย ยิ่งสร้างความขยัน ยิ่งแบบ ทำอะไรร่วมกันแล้วมันได้ผลกำไรเนี่ย เป็นกอบเป็นกำด้วยกันน่ะ คือมันเป็น energy ที่ดีมากๆเลยนะคะ ขอเปิดไพ่ Goddess Love ให้คุณหน่อย อยากบอกอะไรนะคะ เมื่อชัดเจนแล้ว คุณ happy ขนาดไหน เขา happy ขนาดไหน คุณและเขานี่เหมือนกับ <laughs> เป็นสาย adventure หรือเปล่า เป็นสายชอบลุย เป็นสายชอบเที่ยว เป็นสายรู้สึกว่าชีวิตนี้เกิดมา สิ่งที่คุ้มค่าที่สุดนั่นก็คือ การท่องเที่ยว มันเป็นของขวัญ มันเป็นประสบการณ์ มันเป็นสิ่งที่คุณและเขาเนี่ย ต่างก็มองไปในทิศทางเดียวกันว่า คนเราเนาะเกิดมาก็ต้องจากโลกนี้ไป ก่อนที่จะจากโลกนี้ไปเนี่ย ขอสำรวจโลกได้ไหม คุณและเขาอาจจะมีเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็พากันสำรวจโลก พากันนะ ให้ของขวัญกับชีวิต โดยการเดินทาง ต่างคนก็ต่างเป็นความหวังของกันและกันเนาะ เป็นความรักของกันและกัน เป็นแสงสว่างของกันและกัน อยู่ใกล้กันแล้วมันก็อบอุ่น คุยกันดี ไม่มีเรื่องให้ทะเลาะกันเลย ดูสิ เวลามาอยู่ด้วยกันเนี่ย ไม่มีเรื่องทะเลาะกันเลยนะ Rebirth เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ เป็นการเริ่มต้นที่งดงาม เป็นการเริ่มต้นที่ ดูสิ มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองไหม มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ ให้กำเนิดบุตร ให้กำเนิด คือมันเป็นความรักที่ดีแล้วก็อบอุ่นมากๆใน energy ของคุณและเขา แปลกไหม พอได้อยู่ด้วยกันปุ๊บเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ที่มันทะเลาะกัน10ดาบบ้าง เดทบ้างอะไรบ้าง มันไม่มีออกมาแล้วอะ ต่างคนก็ต่างจะมีสติมากขึ้น นิ่งมากขึ้น เติมเต็มกันและกัน เป็นแสงสว่างให้กันและกัน อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความรักความอบอุ่น มีแต่ความชื่นมื่น จริงๆ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะ มันชื่นมื่นจริงๆ ดูสิ มันเหมือนกับมีแต่ความนิ่ง ความรักนี้มันมีสติแล้วก็ปัญญา ไม่ต้องมาโต้เถียงกัน ก็อยู่ด้วยกันแล้ว มันเหมือนกับว่ารักนี้นะต้องอยู่ในสายตากันและกัน เปิด Romance Angel ให้คุณนิดนึงนะคะ ขอ Romance Angel 5 ใบให้กับคุณค่ะ การดึงดูด ใช่ค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันต้องดึงดูดเข้าหากัน มันต้องได้อยู่ด้วยกัน มันถึงจะมีความสุข ความสัมพันธ์นี้อยู่ห่างไกลกันไม่ได้ เพราะมันจะหวาดระแวงและปรุงแต่งและประชดประชัน ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เวลาอยู่ห่างไกลกันเนี่ย มันไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นอิสระได้อะมันคอย มันเฝ้ารอคอย มันมีเขาอยู่ในหัวตลอดเวลา เขาก็มีคุณอยู่ในหัวตลอดเวลา มันไม่สามารถที่จะปลดล็อกความรู้สึกได้ มันก็เลยเป็นอะไรที่กดดันตรงที่ว่า ถ้าจะให้ปัญหานี้มันหมดไปคือต้องอยู่ด้วยกันต้องแต่งงาน แล้วความรักของคุณมันเป็นรักแท้ด้วยนะ คุณสังเกตนะ ไม่ว่าจะมีปัญหาจบกันไปกี่ครั้ง เดี๋ยวก็กลับมาขอโทษขอโอกาส เพราะว่าระหว่างคุณกับเขาคือรักแท้ไง รักแท้ของกันและกันนั่นเอง Passion หลงไหลซึ่งกันและกัน และเป็นอะไรที่เคมีตรงกันมากๆนะคะ เข้ากันได้จริงๆแล้วเข้ากันได้ทุกอย่าง แต่คำว่าเคมีตรงกันตรงนี้มันอยู่ห่างไกลกันไม่ได้ มันต้องมีเหมือนเรียกว่าคุณก็เป็นแม่เหล็ก เขาก็เป็นแม่เหล็ก มันต้องดึงดูดมาอยู่ด้วยกัน มันถึงจะกลมเกลียวเป็นอะไรที่แบบว่าชี้ไม้เป็นไม้ชี้นกเป็นนกอะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบไปกันได้ดีแปลกไหม มันไม่ได้มี energy ของคำว่าคลุมเครือมือที่3เข้ามานะ ถ้าพลังงานของคุณที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ แล้วปัญหาของคุณคือยังมีมือที่3เข้ามานู่นนี่แปลว่านี่ไม่ใช่ เรียกว่าไม่ใช่ energy ของคุณ แต่ถ้า energy ของคุณตรงแบบนี้ และไม่มีมือที่3เข้ามายุ่งเกี่ยว นี่คือ energy ของคุณอย่างแน่นอน 100% แล้วก็แน่นอนค่ะว่าระหว่างคุณกับเขาจะมีการลงเอยแต่งงานกันเพื่อ ให้มันจบปัญหานี้ไปนะคะ